สวัสดีพี่ๆที่ติดตามเพจอยู่เนาะ วันนี้เรามานำเสนอรถขุด10ขนาด13 ตันลีดเวย์บ้านเรานะครับตอนนี้เลขไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาชมกันก่อนนะครับบุ้งกี่เดิมจากโรงงานสีพึ่งถลอกนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานนะครับคันนี้ มาดูบุ้งกี่ก่อนบูชลงบูชสลักอาร์มเอิมครบถ้วนสติกเกอร์เดิมนะครับอายุรถนิดเดียวเองนี่มาดูนะครับเฟรมด้านล่าง อันนี้เฟรมด้านล่างนะ130สติกเกอร์เดิมติดโรงงานนะครับนี่130เนียนๆแห้งๆแบบนี้นะครับมาดูภายใน อาจจะเห็นกันรอบแรก250ชั่วโมงนะครับ PM นะครับแล้วก็ 1,000 ชั่วโมงนะเรามาดูกันว่า 1,000 ชั่วโมง เลขไมล์จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ เครื่องเสียงพร้อม 1,089 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับรถศูนย์ไทยนะครับคันนี้ นี่วิทยุแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับสติกเกอร์ maintenance จากลีดเวย์ยังอยู่นะ มีอะไรอีก <coughs> เราก็ไม่อยากจะบอกว่ารถมัน ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ รถมือสองจริงครับแต่ราคาก็โอเคนะ นี่ดูสภาพภายใน130นะครับคันนี้130ศูนย์ไทยสป็อกตรง sprocket นะครับ โซ่ไม่ต้องพูดถึงครับ เนียนกริบนะครับเฟรมเดิมขนาดนี้ ราคารถ 2.35 นะครับคันนี้เปิดอยู่ที่ 2.35 รถ 1,000 ชั่วโมงมาดูข้างล่างครับมี <coughs> สวยๆเดิมๆนะ สียังดำเมี่ยมเลยนะครับ ตูดไม่ลายนะตูดไม่ลายสภาพใช้งานเดิมเลยนะ ไม่ นะครับ ลีดเวย์ประเทศไทย PM ยังเหลือนะครับคันนี้ PM ยังเหลือครบนะ นี่สภาพเดิม เดิมๆเลยไม่มีการเก็บสีไม่มีการทำอะไรทั้งนั้นนะครับ รถออกจากศูนย์มาแบบไหนก็ยังเป็นสภาพเดิมๆอยู่นะ เรามาดูด้านบนกันนิดหนึ่งแพ control มอเตอร์สวิงเนียนกริบครับเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงครับแค่ 1,000 ชั่วโมงนะครับนี่ไป สวยๆแบบนี้ นะคันนี้บอกเลยว่าราคา 2,350,000 ครับผม สดได้จัดได้นะครับ